ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดและเกณฑ์พิจารณา กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 กศน.ตำบลจิกเทิง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ DMIS ตำบลจิกเทิง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านเชียงแก้ว ตำบลจิกเทิง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สังกัด ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอตาลสุม สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายนิธิศรีตะเขต เป็นครูกศน.ตำบล และนางสาววิรัตภูลสุข เป็นครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลจิกเทิง มีเว็บไซต์ Facebook Fanpage Line เพื่อประชาสัมพันธ์งานกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ มีระบบไฟฟ้า น้ำประปา พัดลม อินเทอร์เน็ตไร้สาย โทรทัศน์ จานดาวเทียม สามารถให้บริการแก่ผู้มาใช้บริการ มีสื่ออุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวก ในการจัดการเรียนรู้ให้บริการแก่ผู้มาใช้บริการได้อย่างเพียงพอ มาใช้บริการต่อวันเฉลี่ย 13 คนต่อวัน และผู้มาใช้บริการกศน.ตำบลเฉลี่ย 150 คนต่อเดือน และมีการรายงานผลตามแผนดำเนินงาน การจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง หลังจากเสร็จสิ้นโครงการที่ได้ดำเนินการพร้อมรายงานข้อมูลปฏิบัติงานในระบบ DMIS ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 ครบและเป็นปัจจุบัน ระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลจิกเทิง มีแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบล มีการสำรวจ รวบรวม จัดเก็บข้อมูลชุมชน ครอบคลุม ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน มีการประมวลผลและจัดทำระบบฐานข้อมูลระดับตำบล การนำเสนอข้อมูลสารสนเทศ ข่าวสาร ทั้งภายในและภายนอกชุมชน ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และยุทธศาสตร์ของสำนักงานกศน.และมีการรายงานในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร นิทรรศการ ป้ายประกาศ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีแผนและทิศทางในการพัฒนากศน.ตำบล มีแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบลที่ชัดเจน จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลจิกเทิงดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานกศน.สำนักงานกศน.จังหวัด และกศน.อำเภอมาโดยตลอด เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของงานกิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินการ กศน.ตำบลจิกเทิง มีนักศึกษาที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนดไว้ จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลจิกเทิง มีการสำรวจข้อมูลความต้องการของนักศึกษา และนำมาวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนการดำเนินงาน และแผนการเรียนรู้รายบุคคลให้กับนักศึกษา โดยใช้แบบสัมภาษณ์ผู้เรียน มีการจัดทำเอกสาร ข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และบันทึกข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา โดยแจ้งให้นักศึกษาทราบข้อมูลการลงทะเบียนตามแผนการลงทะเบียน จัดทำแผนการเรียนรู้ และบันทึกการเรียนรู้ และข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา โดยแจ้งให้นักศึกษาทราบข้อมูล และลงทะเบียนตามแผนการลงทะเบียน มีปฏิทินปฏิบัติงานประจำเดือน และมีแผนการปฏิบัติงานประจำปี ตารางเรียน ครูกศน.ตำบล เป็นเครื่องมือและแนวทางในการกำหนดระยะเวลาในการจัดกิจกรรม ดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับนักศึกษาที่รับผิดชอบ รวมทั้งสิ้นจำนวน 5 โครงการ มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 84 กศน.ตำบลจิกเทิงทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 2/2563 นี้ เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET และ EXAM คิดเป็นร้อยละ 84.21 จากนักศึกษา 19 คน เข้าสอบ 16 คน และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกผลการติดตาม การขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีบันทึกการตรวจ รายงานกิจกรรมกปชของนักศึกษา อีกทั้งนำนักศึกษาร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น ที่ประสานขอความร่วมมือในการวิจัยชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน นักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความใฝ่รู้ เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น จำนวนผู้เข้าสอบของนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง 4 ภาคเรียน ย้อนหลัง และเทียบโอน คิดเป็นร้อยละ 87.5 และมีร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับ 75.76 มีผลการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.0 คิดเป็นร้อยละ 80 ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติงานประจำปีของหน่วยงาน สถานศึกษาที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ โดยมีร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 91.32 กศน.ตำบลจิกเทิง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่สามารถให้ผู้สนใจมาศึกษาค้นคว้า กศน.ตำบลจะมีการปรับบทบาทภารกิจให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัด รัฐบาล และบริบทของพื้นที่ ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการใช้แหล่งเรียนรู้ในช่วงไตรมาสที่ 1-2 โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการมาใช้บริการในกิจกรรมคือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การค้นคว้าความรู้ การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมบ้านหลังเรียน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดชาวตลาด ทั้งหมด 5 กิจกรรม จำนวน 902 คน มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตามประเมินผล 1.3 ด้านความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ความสามารถ จากการที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานตามภารกิจหลัก ตำแหน่งครูกศนตำบลจิกเทิง โดยปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนการสอน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบให้กับนักศึกษากศนตำบลจิกเทิง จากการปฏิบัติงานในรอบปีพุทธศักราช 2564 ทำให้ผู้ปฏิบัติงานได้เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง โดยการลงมือปฏิบัติ และได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกับผู้บริหาร ครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษา ในด้านการจัดทำหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อต้องการที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ และมีความสามารถในการพัฒนาตนเองได้ โดยมุ่งเน้นด้านความสอดคล้องของสภาพปัญหา ความต้องการของผู้เรียน และชุมชนท้องถิ่นเป็นหลัก มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศนตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ กศนตำบลจิกเทิง มีสภาพอาคารที่มีความมั่นคง แข็งแรงและปลอดภัย มีความสะดวกสบาย มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการใช้สอยเป็นสัดส่วน มีสถานที่สำหรับนั่งอ่านหนังสืออย่างพอเพียง ภายในมีโต๊ะ เก้าอี้สำหรับให้บริการอ่านหนังสืออย่างเพียงพอและทั่วถึง ครูกศนตำบลจิกเทิง ร่วมกับนักศึกษากศนตำบลจิกเทิงดำเนินการพัฒนากศนตำบล โดยการจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มรื่น สวยงาม ทั้งภายในและภายนอก โดยร่วมกันจัดภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณอาคาร เป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชน มีเครื่องคอมพิวเตอร์ให้บริการ พร้อมอินเทอร์เน็ตไร้สายไว้บริการ เป็นสถานที่ให้บริการกับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ที่สนใจมาศึกษาค้นคว้าออนไลน์ เป็นพื้นที่ให้บริการนักศึกษาและประชาชน เข้ามาใช้บริการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิตชุมชน เพื่อค้นหาข้อมูลตลอด ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ กศนตำบลจิกเทิงดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานกศนสำนักงานกศนจังหวัด และกศนอำเภอมาโดยตลอด เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินการ กศนตำบลจิกเทิง มีนักศึกษาที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศนกำหนดไว้ ส่งผลให้กศนตำบลจิกเทิง มีผลงานที่โดดเด่น คือ กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน บัวพันล้าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและลดความรู้ติดล้อ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศนตำบลจิกเทิง มีภาคีเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนบุคลากร ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นประจำทุกปี จากองค์การบริหารส่วนตำบลจิกเทิง โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม โดยให้การสนับสนุนบุคลากรในส่วนของอาคารสถานที่ กศน.ตำบลจิกเทิง ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลจิกเทิง และได้รับการปรับปรุงภูมิทัศน์ตกแต่งทั้งภายในและภายนอกจากภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลจิกเทิง รวมถึงการได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์จากชุมชนเป็นอย่างดี โดยส่วนอาคารก็ได้รับการปรับปรุงให้มีความมั่นคงแข็งแรง โดยอาศัยอาสาสมัครกศน.ช่วยส่งเสริมสนับสนุน นอกจากนั้น กศน.ตำบลจิกเทิงยังเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน และทำให้นักศึกษาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และยังมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายอื่นๆ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริง กศน.ตำบลจิกเทิง มีนวัตกรรมลดความรู้ติดล้อในการส่งเสริมการอ่านให้กับชุมชน ร่วมกับห้องสมุดอำเภอตาลสุม และนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ชุมชนหรือประชาชนที่มาศึกษาเรียนรู้ สามารถนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริง มีการทดลองพัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพ ให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน อีกทั้งประชาชนสามารถพัฒนาตนเองได้ พัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ เพื่อให้ทราบถึงปัญหา อุปสรรค ในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ต่างๆ ที่เกิด เพื่อจะนำผลประเมินที่ได้มาปรับปรุง แก้ไข เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อยอดให้สอดคล้องและความต้องการของชุมชน และเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนต่อไป กศน.ตำบลจิกเทิง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินคัดเลือกกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมี่ยมเป็นอย่างสูง และจะนำคำติชมไปใช้และพัฒนากศน.ตำบลให้ดียิ่งขึ้นต่อไป